ครับก็สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ผู้ติดตามใน Facebook ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine on Street Channel หาทำไปเรื่อยนะครับ Street DIY วันนี้นะครับ ก็จะกลับมาในเรื่องของเจ้าตัวเป็น generator รูปแบบที่เป็นแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งมีหลายคน ที่เห็นแล้วก็สอบถามกันนะฮะมันมีเรื่องของหลายคนที่อยากจะทราบราคาด้วยนะ ก็มีบางคอมเมนต์ผมตอบไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Direct เข้ามาก็ ที่ติดค้างอยู่จริง ๆ แล้วอ่ะผมไม่ได้ลืมนะครับ ผมได้ดำเนินการทำคลิปแยกออกมาต่างหากนะฮะหลังจากที่ที่เอ่อ คลิปลงใน YouTube เนี่ย on ไปได้สักประมาณเกือบอาทิตย์นะครับ ประมาณเกือบอาทิตย์ก็มีคนเข้ามาสอบถามอยู่นะฮะหลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนเรื่องของวันนี้ที่มาจะมา มาต่อจากคลิปก่อนหน้านั้นก็คือเรื่องของการตั้งค่านะครับ ตั้งค่ามิเตอร์ ดี ซี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถามว่าในระบบต่ำตัดเนี่ย หลายท่านบอกว่า แบตเตอรี่ไม่มี BMS ใช้งานได้หรือนะฮะก็ต้องตอบเลยว่ามันใช้งานได้นะครับ เพียงแต่ว่าในส่วนที่เป็นมิเตอร์ หรือว่าเป็นพวกอ่าระบบ manage มิเตอร์การจัดการวัดกระแสหรือพวกนี้ คือคุณต้องมั่นใจและเชื่อถือมันได้ในส่วนหนึ่งนะครับ ในเรื่องของระบบต่ำตัดนะฮะในส่วนของ ที บี อี ตัวนี้เนี่ย มันต่ำสุดของมันเนี่ยมันตัดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ซึ่งมันต่ำเกินไปนะครับ มันน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ต้องดำเนินการติดตั้งมิเตอร์เสริมตัวนี้เข้าไป ซึ่งมันสามารถตั้งค่าได้ เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะฮะ ในส่วนของตัว Active Balance ตัวนี้ก็คือใส่เข้าไปเลยครับ ห้าจุดห้า แอมป์แน่นอนครับ ตัวนี้มันเป็น แปด เอส สามารถใช้กับ เจ็ด เอส ได้เหมือนกันก็คือว่ามันเป็น เอ็น เอ็ม ซี แล้วก็ แอล เอฟ พี นะครับสำหรับ Active Balance ซึ่งมันสามารถใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้กลับมาที่หน้ามิเตอร์ตัวนี้นะครับ มิเตอร์เนี่ย ถามว่าตอน discharge เนี่ย สำคัญไหมสำคัญนะครับ discharge นี่สำคัญ แต่ตอนชาร์จสำคัญกว่า แล้วชาร์จตรงนี้คุมได้ไหมคุมได้แค่ขาออกครับ คุมคือตอน discharge อย่างเดียวคือใช้งานเจ้าตัวนี้ ถ้าแรงดันต่ำกว่าที่ตั้งไว้ มันจะทำการตัดเอ่อ เอ ซี ตรงนี้ออกไป พอตัด เอ ซี ออกไปปุ๊บเนี่ยหนึ่งเลย คือเราจะสามารถ save เรื่องของตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไม่ให้มันเสียหายได้ในกรณีที่เราจ่ายโหลดอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปตัดขาเข้าก็คือตัด ดี ซี ขาเข้าเนี่ย แล้วโหลดยังจ่ายอยู่นะครับ สมมุติว่าหินเจียหรือว่าเชื่อมอยู่ Inverter Switching เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปราะบางในบางกรณีนะครับ อันนี้ต้องต้องชี้แจงให้ให้ฟังก่อนนะฮะ ถ้าใครอยากจะทำตามผมนะ ซึ่งสามารถทำได้นะครับ ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเรื่องของอุปกรณ์ถ้าหลายคนสนใจเดี๋ยวผมจะลองทิ้งลิงก์ไว้นะฮะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ ทางร้านเนี่ยทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ย มาจาก Shopee ทั้งหมดยกเว้นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ มาจากร้าน คุณพิรวัตรนะครับ อี ที ซี Room นะนะฮะก็เอ่ยชื่ออย่างที่ทุกคลิปที่บอกมา เพราะว่า แกเป็นร้านที่โอนก่อนส่งจริงแล้วของใช้ได้จริงนะครับ รีวิวไปหลายตัวแล้วแม้กระทั่งตัว หกพัน วัตต์ที่ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ผมตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะนะฮะ ผมใช้งานใช้คำว่าใช้งานจนจนตอนนี้ผมเริ่มซ่อมมันเองได้แล้วนะครับ เอาพูดกันตรงๆเลย อ่ะกลับมาที่มิเตอร์นะครับมิเตอร์เนี่ย ในส่วนของ discharge ก็จะเป็นในลักษณะนี้ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้เลยนะครับ ลองดูนะ ตอนนี้ผมตั้ง low แอล โอ พี ไว้อยู่นะครับ กดค้างไว้ เบื้องต้นเนี่ยผมตั้งตัดไว้ที่ ยี่สิบสามจุดหก เห็นไหมครับ เมื่อเราใช้งาน ไฟ เอ ซี จากอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ย มันดึงกระแสออกไปเท่าไหร่เนี่ยเรา เราไม่ได้ fix มัน ถ้าเราจะ fix มันเราต้องมาที่ โอ พี พี นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง แต่ถ้าเกิดเป็น low volt นะครับ เราจะรักษาไว้ที่ ยี่สิบสามจุดหกศูนย์ เนี่ย ตัวนี้ผมก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด enter ไป กดโอเคไปก็จะเป็น แอล โอ พี กดสีเขียวนั่นคือเปิดฟังก์ชันใช้งาน ถ้าแรงดันมันต่ำมากกว่า ยี่สิบสามจุดหก ปุ๊บ มันจะทำการตัด ไฟ เอ ซี จากอินเวอร์เตอร์ออกไป ในขณะที่อินเวอร์เตอร์ก็ยัง standby อยู่นะครับ แล้วกิน กินแรงดันอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์อย่างเงี้ย ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบแปด วัตต์นะครับ นั้นกับ เอ็น เอ็ม ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์เนี่ย ถ้าเกิดแรงดันต่ำกว่า ยี่สิบสามจุดหก กินที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์เนี่ย มันน้อยมากนะครับ เราอีกอย่างหนึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยเราไม่ได้ใช้งานมันตลอด เราอยู่กับมันนะครับ เราสามารถที่จะ เอ้ยหมดละใช้ไม่ได้แล้ว เราก็แค่ปิดสวิตช์ตัวนี้จบ นะครับ แค่นั้นเอง แล้วเราก็นำเอาตัวนี้ไปชาร์จ นะครับ ทีนี้เรากลับมาดูว่าเราจะสามารถ อ่า มันสามารถกัน overvolt ก็ได้ด้วย เนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย overvolt ก็คือในโหมดการชาร์จ แต่เผอิญว่า ในโหมดการชาร์จเนี่ย ตัวเนี้ยผมไม่ได้ใช้ในโหมดการชาร์จนะครับ พอไม่ได้ใช้โหมดการชาร์จแล้วทำยังไง ผมก็ทำโมดูลตัวนี้ขึ้นมาที่บอกนะครับ เนี่ยตัวนี้ โมดูลตัวเนี้ย ผมก็ทำเพิ่มขึ้นมานะฮะ ก็เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น การที่เราจะใช้งานในส่วนของตรงนี้ อุปกรณ์การชาร์จก็แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจที่จะชาร์จแบบ ง่ายๆเลย มันจะมีอะแดปเตอร์ที่จะเป็นชาร์จระบบ ยี่สิบแปดจุดแปด โวลต์นะครับสำหรับ เอ็น เอ็ม ซี นะ ก็ใช้เป็นเป็นคล้ายๆแบบอะแดปเตอร์ switching ที่เป็นสำเร็จรูปมาก็เสียบชาร์จได้เลยนะครับ ในส่วนของพอร์ตตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งชาร์จ และก็นำเอาไปใช้นะครับ ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะในพอร์ตตัวนี้นะครับ ชาร์จก็ได้และก็นำไปใช้ก็ได้นะครับนะต่อแบบนี้ ทีนี้มาดูในเรื่องของมิเตอร์ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะทีนี้มาในเรื่องของ โอ พี พี โอ พี พี คือ power นะครับ ก็คือวัตต์ตัวนี้ เราสามารถตั้งไม่ให้เกินกี่วัตต์วิอ่าเราจะดูว่า เอ้ยอินเวอร์เตอร์ตัวนี้อยู่ที่ สี่พัน วัตต์ใช่ไหมครับ เราอยากจะตั้งให้ได้อยู่ที่ สี่ กิโลวัตต์ ก็คือกดไล่ขึ้นไปแบบนี้เลยนะกดไล่ขึ้นไปได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็กดตัวนี้เป็นสีเขียว เห็นไหมฮะพอเป็นสีเขียวแล้วเนี่ย เมื่อเราใช้งานไป พอเราลืมเราเผลอ over power ขึ้นไปปุ๊บ วัตต์มันวัดได้เกิน สี่พัน ปั๊บ มันตัด เอ ซี ออกเหมือนกัน โอเคนะฮะ ตัดแล้วตัดเลยนะ ตัวเนี้ย ตัดแล้วไม่มีการต่อกลับมาเหมือนชิโน timer นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะดีอย่างหนึ่ง มันเหมาะกับมันเหมาะกับงาน manage แบบนี้ที่เราเอาไปใช้งาน แล้วเราอยู่กับมันนะครับ โดยที่เราไม่ได้ทิ้งมันไว้นะเพราะฉะนั้นเราสามารถกลับมากด reset ตัวนี้เปิดเนี่ยกดเปิดตัวนี้ปุ๊บ ก็มีไฟ สองร้อยยี่สิบ ออกตรงนี้เนี่ยคือใช้งานได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรากดใช้งานตรงนี้อยู่ เราตั้ง โอ พี พี ไว้ แม้กระทั่งเนี่ย ตัวเนี้ย โอ ซี พี ก็คือกระแส สมมุติว่าเราไม่อยากให้มันใช้เกิน ยี่สิบ แอมป์เราก็กดไปเลยครับ ยี่สิบ แอมป์แล้วกดปุ่มเขียว เนี่ยกดปุ่มเขียวตัวเนี้ย ตัดเห็นไหมครับ เพราะตอนนี้มันเกินที่เกินศูนย์นี่มันหนึ่งแอมป์อยู่ เห็นไหมพอพอเราตั้งไว้ว่า อ่าศูนย์แอมป์แล้วกดปุ่มเขียวปุ๊บตัวนี้จะตัดไปทันทีอย่างที่เราเห็น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาตั้งตัวนี้ให้มันสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะเบื้องต้นนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะแต่ผมไม่ได้ตั้งตัวนี้นะครับ ผมตั้งเป็น low volt แทนนะ ก็คือตัวนี้นะส่วน uh, O off over off time ก็คือเวลานะครับ เราจะใช้งานกี่ชั่วโมง เราก็ตั้งไปเลยครับ อันนี้ สิบแปด นาทีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกินเกินกว่า สิบแปด นาที มันก็ปลดปุ่มเขียวปุ๊บ ตัวนี้ก็ตัดเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย มันจะเริ่มจับเวลานะครับ ตัวนี้ โอ เอ เอช โอ เอ เอช คือแน่นอนครับ ตัวเนี้ยมันเอ่ ร้อยแอมป์ตั้งไว้ที่ร้อยแอมป์อันนี้มันจะรวนๆหน่อยเออโอเคตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ร้อยแอมป์นะครับ นะไม่ใช่ร้อยยี่สิบนะตั้งไว้ที่ร้อยแอมป์นะเวลาตัดเนี่ย วัด capacitor จริงๆมันก็จะใกล้เคียงนะครับ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของ แถบ capacity เนี่ยตัวนี้มันเกิดเกิดความเพี้ยนๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเพี้ยนยังไงนะ อ่ะทีนี้มาในเรื่องของการชาร์จนะครับ การชาร์จเนี่ยตอนนี้ เบื้องต้นตัวเนี้ย เป็นมิเตอร์แบบเดียวกันนะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะไม่มันไม่ได้เพี้ยนนะมันใช้ได้อยู่ โอ พี วี ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปด โวลต์ ก็คือตัดที่ ยี่สิบแปด ครับแรงดันค่อนข้างตรงนะสำหรับ เอ็น เอ็ม ซี นี่คือข้อดีของมันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น แอล เอฟ พี เนี่ยมันจะยุ่งนิดหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้อ่าลองดูนะครับว่า โอ เอ เอช ผมตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยแอมป์เช่นกันนะครับให้เท่ากับขนาดแบตตรงนี้แล้วเวลามันชาร์จเต็มเราจะได้รู้ว่า capacity จริงอ่ะที่เราใช้งานไปมันเหลือเท่าไหร่ตัวนี้ค่อนข้างตรงอยู่นะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างตรงอยู่ แต่ก็จะรวนๆนิดนึง อืมกดไม่ค่อยอยากจะไป อ่ะนะครับ ทีนี้ เมื่อเราอยากจะลองชาร์จดูนะครับตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้าเก้า โวลต์หรือ ยี่สิบห้าจุดหก นี่แหละ ตอนนี้มันอินเวอร์เตอร์ผมเปิดเปิดใช้งานอยู่ ระหว่างอินเวอร์เตอร์เปิดใช้งานชาร์จได้ไหมชาร์จได้นะครับแต่ว่า ค่าที่อยู่ตรงนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่า switching ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบ แอมป์ แต่เวลาแรงตั้งแรงดันจริงเนี่ยผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นแรงดันมันเอ่อกระแสมันอาจจะไม่ถึง ยี่สิบ แอมป์อ่ะทีนี้ลองดูนะครับ ความเพี้ยนของมันอยู่ตรงนี้ฮะ กดปึกเข้าไป ในกรณีที่ผมกล่าวมานะครับกล่าวมาที่ว่าเนี่ยความเพี้ยนของมันเนี่ยอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ คือ capacity ในช่วงแรกเนี่ยพอเวลาเรากด อ่าเวลาเราเขาเรียกว่าอะไรนะดำเนินการชาร์จเนี่ยลูกศรตัวนี้ชี้เข้า ถ้าคลิปที่แล้วเนี่ยถ้าใครสังเกตดูนะครับแถบ capacity เนี่ยมันจะดีดขึ้นมาเป็น มาเป็นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะแล้วก็ผมก็ไม่รู้วิธีการแก้มันแต่วันเนี้ย นะ มันเหมือนมันปกติแล้ว ผมก็งงกับมันเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องอ่ะเป็นในลักษณะนี้จะตั้งไว้ศูนย์มันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนมันกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นที่ตัวมิเตอร์หรืออะไรนะก็งงกับมันอยู่เหมือนกัน นะ มันมีโหมดของมันอยู่ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเอ่อโหมดจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ในกรณีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ คือ ทุกอย่าง กลับมาใช้งานปกติ อ่ากระแส ตอนนี้อยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับ อันนี้ตรงนะ ตรง สิบ แอมป์นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ เก้าจุดหก สาเหตุที่ เก้าจุดหก เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดอินเวอร์เตอร์อยู่นะถ้าเกิดผมปิด เห็นไหมก็ขึ้นมา สิบ แอมป์ สิบจุดสี่ นะครับ ใกล้เคียงอยู่ประมาณนี้ นะ เวลาเต็มปุ๊บ ผมมากด O โอ วี พี ปั๊บ ถ้าแรงดันเกินกว่า ยี่สิบแปด โวลต์ มันจะดำเนินการตัดการชาร์จนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดปลอดภัยนั่นเอง คือในกรณีที่เป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ผมต้องเรียนตามตรงว่าในเรื่องของการชาร์จเนี่ย หนึ่งเลยแรงดันต้องไม่เกินนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด เราตั้งไว้สักประมาณ ยี่สิบแปด โวลต์แล้วตัดอย่างเงี้ยกำลังสวยนะครับ นะ โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้ เพราะนั้นนั่นนั่นคือ ข้อดี ข้อดีของการตั้งแรงดัน ในการชาร์จแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี นะครับนั่นคือข้อดีของมันนะครับ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ นะพัดลมตอนนี้แรงมาก Switching Switching ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีอยู่นะ สั่งก็คือเป็นของจากต่างประเทศนะฮะ โดยตรงจากต่างประเทศเลย สูงสุดที่มันชาร์จได้คืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ แอมป์นะครับ นะ ตัวนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการตั้งค่ามิเตอร์ ในเรื่องของการที่ชาร์จหน้าตู้นะครับ ส่วนเรื่องของการชาร์จเนี่ย ถ้าใครไม่สะดวกหรือว่าใครไม่อยากจะแม่นยำขนาดนี้ ไม่จำเป็นฉันไม่ต้องเป็นขนาดนี้ ก็เป็นเอ่อเป็นลักษณะ เป็นแบบนี้ก็ได้ครับ เนี่ย มีขาอยู่นะ ซึ่ง มันสามารถที่จะ สามารถที่จะเขาเรียกอะไรอะ เสียบชาร์จและใช้งานได้เลยนะครับ พอเต็มมันก็ตัดเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามชมคลิปณตอนนี้นะฮะก็เราจะก็คือผมมาในในส่วนของเรื่องเรื่องการใช้งานเจ้าตัว เจ้าตัวเอ่อ power box ที่เป็นลักษณะคล้ายๆ generator ตัวเนี้ยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยลงไปแล้วในเรื่องของการประกอบนะครับ อันนี้วันนี้มาในเรื่องของการ อ่าเขาเรียกอะไรอะ แนะนำการใช้งานในเรื่องของมิเตอร์ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆผมมีคลิปอยู่แล้วลองไปย้อนดูกันได้นะครับ สำหรับสองตัวเนี้ยผมมองว่าความแม่นยำค่อนข้างใกล้เคียงกัน ในเรื่องของ อ่าแรงดันนะครับอ่ะเนี่ยมีความต่างอยู่ ฝั่งเนี้ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเป็นมิเตอร์ที่วัดจากหัวแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะแม่นยำในเรื่องของแบตเตอรี่ ลงแบตเตอรี่เท่าไหร่อยู่ที่ สิบ แอมป์กระแสแน่นอนนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย วัดมาจากตัวนี้เลยนะครับ แรงดันมันไปที่ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ก็จริงนะครับ แต่ตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นขึ้นมาถึง ยี่สิบแปด ปุ๊บ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ พอเวลาที่แรงดันมันใกล้เคียงปุ๊บ มันจะไหลมาพอๆกัน พอ ยี่สิบแปด ปุ๊บ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กว่าๆ มันจะไม่เต็ม ยี่สิบแปด ดี นี่คือข้อดีนะครับ มันจะทำให้แบตเตอรี่เนี่ย อ่าไม่เสื่อมละไม่เสื่อมเร็วไม่ overvolt อะอะไรประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องปกติของ ของเครื่องชาร์จแทบจะทุกทุกประเภทอยู่แล้วนะครับผมจะตั้งให้มันสูงไว้สักประมาณ ศูนย์จุดศูนย์จุดห้า โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับ นะก็นั่นคือทั้งหมดนะครับสำหรับการแนะนำการใช้งาน เรื่องของมิเตอร์ตัวนี้นะถ้าใครจะลองทำตามผมนะครับสามารถทำได้นะฮะก็ มีคนสอบถามเข้ามาในเรื่องของราคานะครับ ราคาเนี่ย อ่าอินเวอร์เตอร์นะครับ ที บี อี Pro ตัวนี้จากร้านพี่วีรวัฒน์ก็ต้องยอมรับนิดนึงว่าราคาค่อนข้างสูงแต่ผมบอกเลยว่าชัวร์แน่นอนครับขนาด สี่พัน วัตต์หรือ สี่ กิโลวัตต์ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย บาทนะอันนี้บอกราคาเลยนะ เจ็ดพันหกร้อย บาทหรือว่ายังไงไปลองดูในหน้าเพจ Facebook ของพี่พีรวัตรได้คือ อี ที ซี Room นะครับแกจะลงราคาไว้ชัดเจนมากนะฮะ ในส่วนของ Active Balance ตัวนี้อยู่ราคาอยู่ที่ประมาณแปดร้อยสิบสี่ บาทนะครับรวมค่าส่งแล้ว แบตเตอรี่นะครับยี่สิบสี่ โวลต์โมดูลนี้นะครับ โมดูลนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์เป็น เอ็น เอ็ม ซี แปดหนึ่งหนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนี่รวมส่งแล้วนะครับนะนะลองรวมราคาเอาเองนะนอกจากกระจุกจิกก็จะมีมิเตอร์ตัวนี้ มิเตอร์ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อย ห้าสิบนะครับรวมส่งแล้วนะครับ แล้วก็มิเตอร์ตัวล่างนี้อยู่ที่สองร้อยหกสิบ บาทซึ่งผมมีอยู่แล้วนะฮะ ในนั้นในในใน Shopee น่าจะมีมีบอกไว้อยู่ราคาเบเกอร์นะครับ ดี ซี เบเกอร์ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์นะครับตัวนี้อยู่ที่อยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท นะครับรวมส่งแล้วอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบได้ตัวนี้ แล้วก็สายไฟจิปาถะก็ เมตรเมตรหนึ่งเนี่ยสองยี่สิบห้า square มิลเมตรหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับรวมส่งสองเส้นอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะฮะ นะนี่คือราคาโดยคร่าวๆทั้งหมดเดี๋ยวยังไงถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะลองแปะลิงก์ตามไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ นะสำหรับวันนี้นายสี่ Channel หาทำไปเรื่อยนะครับ Street DIY ในการแนะนำตรงนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับในตอนหน้าเราจะมาทำอะไรกันอีกก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยในสาย DIY นะรบกวนกด subscribe หรือกดติดตามไว้ก็ได้ถ้าท่านชื่นชอบนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีเลยครับ